สวัสดีค่ะ เจอกันกับฝ้ายอีกแล้วนะคะEP นี้นะคะก็แวะมาทักทายเพื่อนๆเฉยๆเนาะก็คือฝ้ายจะพาเพื่อนๆมาดู การเก็บด้วงของฝ้ายอีกรอบนะคะด้วงตัวนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นตัวนี้จะเป็นด้วงที่ ฝ้ายคัดแยกขุนเพื่อที่จะเอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะคะเราไปเก็บพร้อมๆกันเลยนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเพื่อนๆก็แค่แวะมาทักทายเนาะ ก็คือช่วงนี้ก็จะเริ่มเลี้ยงอีกแล้วค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือจะเป็นด้วงนะคะที่อายุ 40 วันนะคะ โอ๊ยตัวนี้ 45 วันแล้วค่ะไม่ใช่ 40 วันเนาะไฟก็จะคัดแยกเขาออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อจะขุนอีกรอบสุดท้ายแล้วก็จะเข้าฝักทำพ่อแม่พันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะก็คือหลายคนเนาะก็จะเห็นสูตรการผสมอาหารของฝ้ายหลายแบบนะคะก็จะมีทั้งแบบที่ใช้กากมันสดกากมันตากแห้ง มันสดแล้วก็มันตากแห้งนะคะส่วนตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้จะเป็น ตัวกากมันตากแห้งนะคะตัวนี้ ฝ้ายก็จะคัดแยกออกมาแบบนี้นะคะ ไซส์ตัวนี้จะอยู่ประมาณ120ตัวโลประมาณนี้ค่ะ ซูมเห็นชัดๆเลยนะคะถ้าถามว่าขนาดนี้เข้าฝักได้ไหมก็พอได้แล้วนะคะแต่ก็ไฟจะขุนอีกรอบนึงให้เขาตัวอ้วนๆกว่านี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้ไฟก็เก็บมาเยอะแล้วค่ะแล้วก็ไฟขุนแล้วไฟทำยังไงนะคะ ตัวนี้ ค่อนข้างแฉะหน่อยนะคะการผสมอาหารรอบนี้เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะเพื่อนๆการผสมอาหารของไฟก็จะเพิ่มน้ำเข้าไปนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าน้ำจะเยอะเนาะเพราะว่าเห็นมันเจิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวข้างล่างของไฟก็คือไฟใช้ตัว เปลือกมะพร้าวสับลูกเต๋ารองข้างล่างแล้วนะคะสักพักเนาะก็เขาก็จะเริ่มดูดน้ำลงนะคะแล้วก็ตัวอาหารเนี่ยจะพอดีสังเกตได้จากตัวอาหารของฝ้ายนะคะมันจะไม่ค่อยแฉะเนาะมันจะไม่แฉะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลงด้วงของฝ้ายก็ยังไม่เข้าที่นะคะส่วนตัวนี้จะเป็นพวกตกไซส์ ตัวนี้ก็จะขุนต่อแล้วก็ไว้ทำพ่อแม่พันธุ์รอบต่อไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกะละมังที่ กะละมังที่ใช้ล่อแมลงนะคะ ตัวนี้ เหลือ2กะละมังสุดท้ายค่ะนึกขึ้นได้ก็เลยแวะมาทักทายเพื่อนๆก่อนเนาะเดี๋ยวไฟเอาให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะคุยให้ดูเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ2ตัวนี้นะคะ ก็คือฝ้ายจะแยกขุนเลย ส่วนตัวนี้ก็คือ จะเอาไปเลี้ยงอีกสักประมาณ2รอบนะคะ ถึงจะเข้าฝักได้นะคะ สังเกตที่ตัวเขานะคะ แบบไหนเนาะที่เอาไปเข้าฝักได้นะคะ ก็ดูที่ตัวสีของเขาด้วยนะคะ ตัวนี้จะออกโทน ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือขุนอีกนิดหน่อยก็คือใช้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวอ่อนๆก็คือจะเป็นไซส์ประมาณแบบนี้เลย ก็คือเรายังเห็นตัว ไส้เขาข้างในอยู่นะคะ แบบชัดเจนเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คือตัวเขาบางๆนะคะ ส่วนตัวนี้จะหนาแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แวะมาทักทายทุกคนเฉยๆนะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมเริ่มเร่งการผลิตแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วเนาะให้เพื่อนๆดูตัวโรงด้วงของฝ้ายมันยังไม่เข้าที่นะคะฝ้ายเพิ่งย้ายมาเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือมันยังไม่เข้าที่นะคะ เพิ่งย้ายลงมาแต่ก่อนเพื่อนๆจะเห็นฝ้ายเลี้ยงอยู่ที่บ้านเนาะ ในบ้านตอนนี้คือฝ้ายทำบ้านก็เลยย้ายลงมาข้างล่างนะคะ คลิปนี้ก็แค่แวะมาทักทายเนาะ สำหรับใครที่สนใจพ่อแม่พันธุ์ชุดทดลองเลี้ยงหรืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเลี้ยงกันนะคะ เพราะว่าแต่ละภาคจะเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าใคร สนใจก็เดี๋ยวฝ้ายจะฝากช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ แอดไลน์หรือว่าแอดเฟซเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ยังไงก็ฝ้ายขอตัวเก็บด้วงก่อนเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์เหมือนเดิมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ